วันนี้ก็ วันนี้จะได้พูดเรื่องพระสูตร ตอนต่อไป ลักษณะของพระสูตรนั้น จะขึ้นต้นโดยคำว่าเอวเมสุตังซึ่งแปลว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ แล้วต่อไปก็จะบอกว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นั่นที่นั่นมีคนเหล่านั้นมาเฝ้าหรือว่า เรียกภิกษุทั้งหลายมาและทรงแสดงธรรมเป็นต้น คำว่าเอวเมสุตังแปลว่าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ นั้นหมายถึงว่าพระอานนท์ ท่านเป็นคนทรงจำเรื่อง พระพุทธวจนะทั้งหมดเอาไว้ เพราะว่ากันตามความจริงพระอานนท์ก็บวชในตอนหลังประมาณสัก เจ็ดแปดปีหลังพระพุทธเจ้าตรัสรู้ แต่ว่าเมื่อท่านบวชมาแล้วธรรมะข้อใดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงก่อนแต่นั้นคือก่อนท่านบวชท่านก็ไปเรียนจากพระเหล่าอื่น แล้วต่อมาเมื่อ ท่านรับเป็นพุทธอุปถาก คือสมัยก่อนนั้น ภิกษุที่อุปถากพระพุทธเจ้าเนี่ย คือรับใช้นะ พระที่รับใช้พระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนกันไป บางครั้งบางคราวพระ ไม่ค่อยใส่ใจก็ปล่อยทิ้งพระพุทธเจ้าเอาไว้ก็มีปัญหา ในที่สุดคณะสงฆ์ก็ลงมติให้พระอานนท์รับหน้าที่ อุปถากพระพุทธเจ้าตลอดไป พระอานนท์ก่อนที่จะรับหน้าที่ท่านก็ขอพรแปดประการเลย พรข้อสุดท้ายซึ่งเราถือว่ามีประโยชน์มากคือขอว่า พระพุทธเจ้าจะไปเทศที่ไหนก็ตาม ถ้าหากว่าท่านไม่ได้โดยเสด็จด้วยก็ขอให้พระพุทธเจ้ากลับมาเทศให้ท่านฟังอีกทีหนึ่ง เพราะงั้นทำให้พระธรรมเทศนาทั้งหมดเนี่ยท่านจำได้ทั้งหมด ซึ่งการจำนั้นท่านอาจจะ สงสัยว่าทำไมจึงจำได้แต่ที่จริงพระสูตรจำไม่ยากคือถ้าหากว่า เราเข้าใจ ในเนื้อหาสาระคือพยายามจับประเด็นให้ได้ แล้วก็ จำเฉพาะหัวข้อตอนใดตอนหนึ่งเอาไว้ และในที่สุด หัวข้อตอนอื่นมันก็เปลี่ยนกันเพียงไม่มากมายอะไร พระสูตร มีทั้งหมด ก็เรียกว่าเป็นหมื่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 นพระสูตรแต่เฉพาะที่เรียกว่าสุตตะเนี่ยส่วนมากจะขึ้นอย่างนี้ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้ามีตั้งเก้าลักษณะด้วยกัน เฉพาะลักษณะที่เป็นสุตตะจะขึ้นด้วยคำอย่างนี้ หรือว่า พระนนท์ได้บอกแก่พระสงฆ์ในที่ประชุมสังคายนา พอบอกแล้วคณะสงฆ์องค์อื่นท่านก็จำเอาไว้ เมื่อพระอานนท์แสดงไปเสร็จ พระสงฆ์ท่านก็สาธยายขึ้นพร้อมกัน คือถ้าทุกรูปที่สาธยายลงกันก็ถือว่าพระสูตรนี้ก็จำมาถูกต้อง คือต่างคนต่างก็จำกันมาคนละทิศละทางนะฮะแต่ว่า เมื่อมาสอบทานกันต้องลงกันถ้าไม่ลงกันก็ ต้องหาข้อยุติที่เราเรียกว่าสังคายนาคำว่าสังคายนาคือขับ คือขับคือสวดพร้อมๆกันนะพูดง่ายว่าสวดพร้อมๆกันอย่างที่เราสวดมนต์นี่แหละ แต่ว่า เป็นการทำที่มีระบบ คือตั้งขึ้นเป็นคณะกรรมการสอบทานพระไตรปิฎกพระพุทธวจนะของพระพุทธเจ้ากัน เฉพาะพระสูตรที่จะกล่าวในที่นี้วันก่อนนั้นจะเห็นว่าเป็นเป็นเป็นพระสูตรที่แสดง โดยอัธยาศัยของคนอื่น คือเป็นการแสดงตามอัธยาศัยของชนชาวกาลามะเพราะชนชาวกาลามะเขามีปัญหา ที่เกิดความสับสนในด้านความเชื่อว่า แกจะเชื่อใครดีเนื่องจากคนแสดงก็แสดงกันสับสนไปหมดและต่างคนต่างก็ยกวาทะ ของคนอื่นของตนเองขึ้นมาเชิดชูแล้วก็ข่มขีวาทะของคนอื่นพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรมะในลักษณะที่คล้อยตาม คล้อยตามอัธยาศัยของชนชาวกาลามะ แต่พระสูตรนี้เป็นการแสดงโดยอัธยาศัยของพระพุทธเจ้าเอง เป็นพระสูตรที่เราสวดกันแพร่หลาย เรียกว่าสารานิยธรรมสูตร คือพระสูตรอันเป็นที่ตั้ง แห่งความระลึกถึงกัน พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวัน อันเป็นอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีในกรุงสาวัตถี พระพุทธเจ้านั้นประทับที่พระเชตวันนี่มากที่สุดคือถึงสิบเก้าพรรษา ที่บุพารามซึ่งเป็นเมืองสาวัตถีเหมือนกันนางวิสาขาสร้างถวายก็หกพรรษาเพราะงั้นประทับอยู่ตั้งยี่สิบห้าพรรษาที่เมืองสาวัตถี พระสูตรจึงเกิดขึ้นที่เมืองนี้มาก คือที่สาวัตถีนี้มาก อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้น ก็ให้ความรู้เราอย่างหนึ่งว่า วัดในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเอาวัดในสมัยปัจจุบันมาเปรียบเทียบมันสู้ไม่ได้เลย เพราะราคามากเหลือเกินอย่างพระเชตวันนี่ สร้างด้วยเงินถึง ห้าสิบสี่โกฏ ห้าสิบสี่โกฏโกฏถึงสิบล้านนะฮะเงินสมัยโบราณ แล้วก็ใช้แรงงานโดยไม่จ้างก็มีแยะ ก็แสดงว่าลงลงทุนสร้างวัดมากเหลือเกิน อย่างบุพารามมหาวิหารของนางวิสาขาเนี่ยพอรู้ว่าปราสาทเนี่ย แต่ละชั้นนี่มันมีอยู่ตั้งห้าร้อยห้อง พระขึ้นไปอยู่ได้ทีเป็นพันๆ ขึ้นมาอยู่ที่ปราสาทนั้นก็ต้องใหญ่โตมโหฬารนะจ๊ะ ลงทุนยี่สิบเจ็ดโกฏสร้าง แสดงว่าสร้างใหญ่มาก พระพุทธเจ้าก็รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วก็ทรงแสดงธรรมะที่เราเรียกว่าปรารภความสามัคคี โดยทรงใช้คำว่าเราจะแสดงธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งเครื่องระลึกกัน เป็นธรรมะที่สร้างความรักปิยกรุณากระทำความรักให้บังเกิดขึ้นครุกรุณา คือกระทำความเคารพให้บังเกิดขึ้นสังหา สังหายะเป็นไปเพื่อการสงเคราะห์กัน อวิวาดายะ เป็นไปเพื่อการไม่วิวาทกัน สามัคคียาเป็นไปเพื่อความสามัคคีแล้วก็เอกีภาวายะเป็นไปเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งท่านทั้งหลายจะเห็นว่า ความรักความเคารพ การสงเคราะห์กันการไม่ทะเลาะไม่วิวาทกันความสามัคคีและเอกภาพนั้น เป็นความต้องการของคนทุกคน ที่อยู่ร่วมกัน แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามองให้ดีแล้วมันเป็นผลนะฮะ มันเป็นผลจะเกิดขึ้นมาโดยไม่ได้สร้างเหตุไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงตัวเหตุที่ให้เกิดผล ซึ่งคนทุกคนต้องการ หลักคำสอนในพระพุทธศาสนาจึง มีอยู่ข้อหนึ่งที่ว่าทรงแสดงธรรมมีเหตุที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ ซึ่งหมายความว่า ในขณะที่คนต้องการความรักความเคารพความนับถือกัน การไม่ทะเลาะไม่วิวาทกันความสามัคคีและเอกภาพนั้น ถ้าหากว่าบุคคลประกอบด้วยธรรมะที่ทรงแสดง แล้วผลดังกล่าวก็จะเกิดขึ้น เพียงแต่เราคิดเท่านั้นเองเราก็จะเห็นทางได้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆนั่นก็คือข้อแรกก็ทรงใช้คำว่า เมตตากายกรรมังปัจจุปฏิตังโหติคือเข้าไปตั้งเมตตาทางกาย ทั้งในที่ลับทั้งในที่แจ้ง ต่อเพื่อน ต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราทุกๆคน เมตตาทางกายนั้นก็คือการช่วยเหลือขวนขวายกันในกิจการงานที่ชอบที่เหมาะที่ควร การงานอะไรที่จะต้องจัดจะต้องทำพอจะช่วยเหลือกันได้แบ่งเบาภาระกันได้ก็ช่วยเหลือแบ่งเบากัน เป็นการแสดงถึงอัธยาศัยไมตรีของบุคคลเหล่านั้น อย่างในกรณีของพระเองพระพุทธเจ้าก็ทรงวางเป็นรูปแบบ อย่างในสมัยก่อนนี่แม้แต่จะเย็บจีวร สมัยนี้เหตุการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไป สมัยก่อนจะเย็บจีวรพระเนี่ย พระทั้งวัดจะต้องประชุมช่วยกัน แล้วหาผ้ากันมาแล้วช่วยกันตัดช่วยกันด้นช่วยกันเนาช่วยกันพับช่วยกันเย็บกันย้อมต้มน้ำอะไรต่ออะไรช่วยกัน พระพุทธเจ้าเองก็ลงมาเป็นประธานในการเย็บจีวร แต่ท่านทั้งหลายลองดูพิธีพวกกฐินนะฮะกฐินเนี่ยพยายามรักษารูปแบบเดิมเอาไว้ วิธีการของกฐินจึงเป็นการพิสูจน์เรื่องสามัคคีของพระ คือจำกัดไว้เวลาเลยเวลาวันเดียวเท่านั้นต้องทำให้เสร็จผ้าผืนหนึ่ง เย็บเสร็จ ย้อมเสร็จแล้วก็ตากแห้งแล้วก็กลานเสร็จอะไรเนี่ย ซึ่งถ้าหากว่าพระในวัดนั้นทะเลาะกันก็คงทำไม่ได้ แต่ปัจจุบันบางทีมันก็ไปแก้โดยวิธีเอาเครื่องจักรเข้าช่วยแต่สมัยก่อนนี่เย็บมือเลย คือพระจะต้องลงพร้อมกัน ซึ่งก็หมายความว่า คนเราทุกคนที่อยู่ร่วมกันจะต้องสามัคคีกันแต่ไม่งั้นก็ทำไม่สำเร็จ ไอ้เมตตาทางกายกรรมเนี่ย นอกจากว่า เป็นหลักที่จะให้เกิดผลดังกล่าวแล้วก็ยังเป็นไวยาวัจจมัย คือบุญที่สำเร็จด้วยการช่วยเหลือขวนขวายในกิจการงานที่ชอบต้องมีข้อแม้นะฮะว่าต้องช่วยกันเฉพาะกิจการงานที่ชอบเท่านั้น แล้วข้อที่สองก็คือเมตตาวจีกรรม ได้แก่การพูดถึงกัน คือต้องพูดถึงกันด้วยเมตตา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราพูดถึงกันด้วยเมตตานั้นมันจะต้องแบ่งใจเอาไว้ ในบางเรื่อง สมมติว่ามีเรื่องเสียหายที่ เกิดขึ้นแก่ใครก็ตามหรือว่าเรื่องราวอะไรก็ตามมันก็ต้องแบ่งใจเอาไว้ ไม่ใช่ว่าปักลงไปเลยอย่างส่วนมากแล้วเรา มักจะพูดด้วยโมหคติ คือมีเรื่องอะไร เราเราก็รับลงไปทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็พูดเพิ่มเติมเข้าไปโดยขาดเมตตา ลักษณะวาจาที่ประกอบด้วยเมตตาจึงต้อง คือแบ่งใจเอาไว้ส่วนหนึ่งก็เรียกว่าทำนอง ที่พูดว่าอะไร คือ ฟังหูไว้หู ฟังหูไว้หู ก็ อาศัยความรู้สึก ที่ประกอบด้วยเมตตาเนี่ย แล้วก็พูดออกไปด้วยความปรารถนาดีหวังดี อย่างในกรณีของการพูดถึงนะฮะพูดถึงไม่ใช่พูดกลับพูดถึงใครก็ตาม ในทางที่ที่ไม่ดีเนี่ย คือไม่ไม่ควรจะพูดไป จนเกินพอดีไป เพราะว่า อาจจะกลายเป็นวจีทุจริตไปได้ ทีนี้ถ้าพูดกลับคือสนทนากัน ก็ต้องอาศัยวาจาที่ประกอบด้วยเมตตา ลักษณะของวาจาที่ประกอบด้วยเมตตาบางครั้งก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไพเราะเสมอไปนะฮะ เพราะว่าชั้นของการใช้วาจาที่ทรงแสดงเอาไว้ในอภัยราชกุมารสูตร คือพระวาจาที่พระเจ้าทรงประดำรัสทรงตรัสนั้นตรัสนั้นจะมีอยู่สองชุดเท่านั้น คือเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องดีมีประโยชน์ ถูกกาละคนฟังชอบใจนี่ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งมีองค์ประกอบอยู่ห้าข้อด้วยกัน หนึ่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง สองเป็นธรรมหรือว่าดีเนี่ยสองหนึ่งจริงสองดีสามมีประโยชน์สี่ถูกกาลแล้วก็ห้าคนฟังชอบใจ อีกชุดหนึ่งนั้น เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องดีมีประโยชน์ถูกกาล คนฟังไม่ชอบใจ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในกรณีที่คนฟังไม่ชอบใจแต่ถ้าหากว่าองค์ประกอบของวาจาองค์ประกอบของถ้อยคำสี่อย่างข้างต้นมันดีคือเรื่องจริงเรื่องดีมีประโยชน์ถูกกาล แม้บางครั้งบางคราวคนฟังไม่ชอบใจแต่ให้อาศัยเมตตาจิตพูด เช่นว่าการว่ากล่าวตักเตือนแนะนำพร่ำสอนดุด่าตำหนิความบกพร่องผิดพลาดต่างๆมันก็จำเป็นนะฮะไอ้คนฟังก็ไม่ชอบหรอกไอ้คำพูดในลักษณะนั้น แต่ว่าต้องรู้กาละที่จะพูดวาจาเช่นนั้น พระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าถ้าลองสังเกตดูฮะจะมีในลักษณะสองแนว แนวหนึ่งเขาเรียกว่า ใช้คำบาลีนะฮะใช้คำบาลีว่านิกหมุขเทศนา คือธรรมเทศนาที่กล่าวกำราบก่อน คล้ายๆกับปรับพื้นที่ปรับพื้นที่ที่จะสร้างบ้านสร้างเรือน คือกำราบซะก่อน แล้วจึงจะแสดงธรรมะทีหลัง แต่วิธีหนึ่งเขาใช้คำบาลีว่า อนุกหมุขเทศนาคือพระธรรมเทศนาที่แสดงในรูปของอนุเคราะห์คือคนมันพร้อมอยู่แล้ว พร้อมอยู่แล้วที่จะฟังธรรมได้พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรมไปเลย โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปกำราบอะไรให้เกิดสำนึกซะก่อน คือ บางคนนี่มากระด้างมาก็ทรงใช้วิธีกำราบ ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ลักษณะนี้ที่